ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานวันวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษม
เป็นชุดทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ ยังเหลืออยู่ไหมคะ ยังเหลืออยู่ไหม มีนะคะ มียังเหลืออยู่เชิญทางด้านขวาของเวทีได้เลย
ห่วงห่วงเธอทุกวันจานจำสวง ไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ
หนาวีที่อยู่เด้อ พี่น้องมาเต้นน้ำกันจ้า
อย่าได้พาขัดอะไรไม่ตรี
ขอเชิญหน้าเวทีเลยค่ะ
เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี
ขอเชิญขอเชิญ
ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน
เป็นความเมตตาอย่างยิ่งของท่านพระอาจารย์พิการนะคะ
จอน
เป็นความ
กำลังศรัทธาค่ะ
วัดป่าธรรมรัตน์ประเทศเจ้าทุกรูปนะคะที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่า หาดูได้ยากมาก เพราะว่าอยู่ในต่างประเทศ ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นปกติปกติธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ว่าบรรยากาศไทยๆแบบนี้ การ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยประประเพณีสงกรานต์พี่น้องคนไทยทุกๆคนที่อยู่ในชุมชนได้มาเจอกันได้มารับข้าวรับอาหารแห้งโรงทานนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาของร่วมกันมาบำรุงทนุบำรุงร่วมค่ะวันนี้มาเป็นพิธีกรร่วมแล้วก็มาดูงานว่าทาง วัดสันตินิวาสเนาะที่จัดงาน
อร่อยไหมคะ
แบบ ก็แต่ก่อนได้ หรือจะคงอยู่ได้
อันนี้แม่ครัวตัว ตัวท็อป
ครั้งนี้ก็
พอดีอกรับจะแขนตรงนี้
แต่แค่
ร้านผ้าไหมไทยที่นอร์เวย์นะคะ
ยิ้มหน่อยนะ สองมือใดสิล้นมือใดสิพ้นละจองจันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาหลงทางงานงอนถึง หลงทาง คือนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี อยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์ นอนคนในหัวใจทั้งอาหารนี่ก็ได้ เอาสู่เขาเลยสู่เขาทั้งอาหารนี่เด้อ เอาขอเสียงคนมักมวนในเร็ว สาวสมีสีสีสีน้อยจบ
อ่าขอภาพก่อนนะขอภาพก่อน
เข้ามาเข้ามาเผื่อคนข้างหลัง จะได้มีที่นั่ง นั่งเป็นแถวระเบียบเรียบร้อยผ้าไตรมาด้วย ถูกต้องมาโยมนี ดูหน้าตาแล้วมีความสุขเนาะที่มาร่วมบุญไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย พากันหลับกันนอนนิดหน่อยเอง พากันเตรียมข้าวปลาอาหารไว้ต้อนรับคณะสัตยาญาติโยมทำบุญถวาย ปีใหม่ของประเทศไทย ได้มารักษาศีลมันเป็นมากกว่าอยู่ประเทศไทยเลยเป็นวัดอยู่ต่างประเทศ ว่า
ผ้าป่า พร้อมทั้งบริวาร รู้จักไหมบริวาร นี่ต้นเงินต้นทอง บริวาร